โอ้ยโอ้ยโอ้ยปวดหัวโอ้ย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 ปวดหัวปวดหัวเว้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าอย่ามาชนนะ อย่านะอย่ามายุ่งกับฉันนะยะไปเดินตามเลยฮะ มาวันพฤหัส ปึ้ง เหลืออีกแค่สองครั้งอ้าวไปไปเลยไปเลย ทีนี้เอาอะไรไปดีอ่ะ ถ้าหญิงไม่รู้ quest วันต่อไปอ่ะ เอายานอนหลับไปก่อนไม่รู้เอาไปทำไม แต่ไม่ไม่ไม่น่าจะใช่ใช้อาวุธอยู่แล้วเออก็เอาเอาอันที่มีไปฮะ อ่ะรีบเลยฮะเขาเริ่ม conversation กันไวมากเลยฮะ รุ่นพี่คะหนูคาดหวังกับหนังคืนนี้มากเลยค่ะใช่แล้วฉันก็อยากไปมากเลยล่ะ งั้นเรามารอตรงนี้กันตอนที่ห้าโมงสิบห้านะคะรุ่นพี่อ๋ออย่างนั้นได้เลย เออเออ หนูไม่ค่อยได้นอนนะคะรุ่นพี่โคตรง่วงเลยพี่หนูหวังว่าจะไม่ไปหลับคาโรงหนังอะครับพี่เออบางทีเธออาจจะต้องงีบหลังเลิกหลังเลิกเรียนนะมันเป็นไอเดียที่ดี มันเป็นไอเดียที่ดีมากเลยค่ะรุ่นพี่หรือบางทีหนูอาจจะต้องงดการกินหน่อยค่ะหนูจะระวังเรื่องการกินนะคะไม่ให้มันอิ่มเกินไปนะคะ อืมโอเค อุ๊ยแล้วเราเอาไอ้นี่มาพอดีเลยยานอนหลับเหรอ เออหรือถ้าไม่ใช้ยานอนหลับอ่ะมันสามารถหาได้ในเกมไหมฮะห้ะหงิงไม่รู้นะอ๋อถ้าเราไม่รู้อย่างเงี้ยก็เริ่มเกมใหม่เหรอใช่ไหมฮะ <laughs> เริ่มเกมใหม่แล้วก็กลับไปบ้านไปที่ทาวน์แล้วก็ไปซื้อยานอนหลับมาอย่างงี้ปะเออถ้าคนไม่รู้อ่ะนี่ไงยานอนหลับปะ อ่าโอเค อ่าก็คือถ้าเราแบบว่า ไม่ได้มีเงินไปซื้อยานอนหลับในเมืองอะเนาะเราก็จะมาขโมยที่ตู้นี้ฮะ กุญแจก็น่าจะขโมย อุ้ยกุญแจเขาอันนี้ให้หญิงอยากรู้ว่าขโมยยังไงอะ น่าจะต้องเอายาไปใส่ในกล่องข้าวนะเดี๋ยวขอค้นก่อนค้นก่อนฮะว่าเหมือนเมียเบนโตะ แล้วเราก็สามารถใส่ยานอนหลับได้โอเค โอเคเราใส่สำเร็จแล้วนะแล้วก็รอตอนเที่ยงฮะ ก็ไม่มีอะไรแล้วมั้งไปเลยดีกว่าไปตอนเที่ยงเลยดีกว่าเนาะ อ่ะ เคมีเวลสามทำอะไรได้บ้างวะนี่ทำยานอนหลับได้โดยใช้อะซิโตนกับคลอโรฟอร์มฮะ อ่ะเห็นไหมล่ะ ประโยชน์ของการเรียนเคมีอ่ะเออมันได้พอดีเลยเว้ย แต่เราใช้อำนาจเงินฮะเออซื้อมาจากเมืองแล้ว สบายชิลเลย ทีนี้เราก็ไปรอผลลัพธ์ตอนที่มันกินข้าวเดี๋ยวเราเดินตามมันไปก่อนว่ามันจะไปกินข้าวที่ไหนนะ ไหนรอดูผลลัพธ์ซิ อ่ะจอบแจ๊บจอบแจ๊บคำที่สี่เดี๋ยวดูเลยนะคำที่สี่เกมเนี้ยคำที่สี่คือมรณะ คำที่สี่แล้ว เอ้ยได้ไงโอ้ยปวดหัวโอ้ยโอ้ยโอ้ยปวดหัวโอ้ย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 ปวดหัวปวดหัวเว้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าอย่ามาชนนะ อย่านะอย่ามายุ่งกับฉันนะยะไปเดินตามเลยฮะ นี่ถ่ายทอดสด นี่ อุ้ย โอ้โห จะตื่นอีกทีกี่โมงเนี่ย ยายคากุย่า เสร็จแล้วฮะเออรีบเลย เดี๋ยวแบบเรื่องความสัมพันธ์อ่ะถ้าไม่ไหวก็โกงเอาฮะ อุ้ยเคมีเท่านั้น หรือว่าเราควรเอาไปลงวิชาอื่นบ้าง study point ก็มีแค่สิบเองอ่ะ เอ้ยอ๋อถูกแล้วเนาะ เออสิบนี่คือเยอะแล้วใช่ปะเออใช่ใช่ใช่เพราะว่าเราใส่กางเกงในไงปกติจะได้แค่ห้าป่ะถ้าจะไม่ผิดหรือหก จะไม่ได้ฮะอ่ะอ๋อเคมี เราเดี๋ยวไปดูไปดูผลงานว่ามันยังหลับอยู่หรือเปล่าตอนนี้ตอนเย็นแล้วนะ อ้าว เอ๊ะ เอ๊ะยังไงดีนะเดี๋ยวนะ เอ๊ะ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  อ้าวมันก็ยืนสลอนอยู่ตรงนี้นี่ อ่าคือพอเลิกเรียนตอนเที่ยงเสร็จมันก็มาหลับต่อนะอันนี้คิดว่าน่าจะเป็นบั๊กอยู่แป๊บหนึ่งนะเออ นี่นะก็คือ ตอนเย็นนะมันก็ยังคงมาหลับต่อทีนี้ก็ รอดูผลงานตอนห้าโมงนะว่ามันจะมาทันนัดรุ่นพี่หรือเปล่าเดี๋ยวขอข้ามเวลาเลยฮะ อ่ะตอนนี้ห้าโมงห้าสี่แล้วฮะ ถ้าหญิงกลัวจะข้าม cutscene วันพูดอะดิเดี๋ยวอ่ะ spoil ไว้ก่อนนะ อ๋อนี่ไง ฉันเข้าใจว่าจะมา late ไม่กี่นาทีนะ แต่นี่มันเกินไปมากเลยนะเว้ยเอาละรุ่นพี่บ่นเลยเฮ้ย หน่อยละรุ่นพี่หน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวขอไปดูยายคากุย่าก่อนจะทันไหมอ่ะ เฮ้ยยายคากุย่าหลับปุ๋ยเลย <laughs> รุ่นพี่โกรธแล้วน่ะโอ้ย เสียใจด้วยนะยะ โอ้พรุ่งนี้ก็อันนี้ก็รอบสุดท้ายแล้วมั้งที่เราทำลายความสัมพันธ์ของเขาอ่ะเนาะ อ่ะกลับบ้านฮะ อ่าเราทำลายไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ เหลืออีกครั้งเดียวก็คือวันศุกร์เนาะโอเควันศุกร์เราก็ต้องทำแบบนี้อีกนะ อ๋อ โอเคเหมือนเดิมไปทำพาร์ทไทม์ จะเอาให้ได้เนี่ย <laughs> คือให้หญิงเจ้าให้ได้ไอ้เก้าเก้าเก้าอ่ะอยากรู้มากเลยเราจะได้อะไรหรอ มาวันศุกร์ มาไปโรงเรียนดีกว่าทีนี้เราไม่มีของอะไรไปแล้วอ่ะไปดูในเมืองหน่อยไหมว่าเผื่อจะมีอะไรให้ซื้อ อ่ะเดี๋ยวขอไปดูในเมืองแป๊บนึงนะ อืม อ่ะเราซื้อคอนดอมได้อีกรอบละ ซื้อเลยซื้อให้หมด รวยจ้ะ เออให้ให้หญิงซื้อกล่องข้าวไปสองอันแต่ไม่ไม่แคร์เชิดเพราะว่าฉันรวยจ้ะ gift shop อ่ะเราสามารถเอาไปให้คนได้หรือเปล่าน่าจะใช่นะ เชิด <laughs> รวยเข้าใจคำว่ารวยไหมฮะ ซื้อแม่งหมดเลย อุ้ย hairstyle เหรอคืออะไรอ่ะ เอ๊ะเราเลือกไม่ได้วะทำไมวะ อะไรอ่ะ เฮ้ยคืออะไรอ่ะ you เธอกับฉัน we พวกเราเหมือนกัน พวกเรา มี อ่าเขาเรียกว่าอะไรงานอดิเรกที่เหมือนกัน เหมือนกันมากๆความสามารถ ยินดีที่ได้พบกันนะจิตวิญญาณที่เรากับเป็นเครือญาติเดียวกัน เธอรู้นี่ว่าพวกเราต้องทำอะไร พวกเราจะแลกเปลี่ยนทิปซึ่งกันและกัน ฉันอยู่ตรงนี้มาสักพักแล้วอะไรอ่ะคืออะไรอ่ะ ฉันค่อนข้างมั่นใจมากฉันค่อนข้างมั่นใจมากว่าคำแนะนำของฉันอ่ะจะเป็นประโยชน์สำหรับเธอ อะไรอ่ะให้หญิงไม่รู้มาก่อนเลย เฮ้ย ให้หญิงจำได้ไหมไอ้ไอ้เนี่ยมันเป็น hair salon นะทุกคนแต่ว่าตรงนี้มันเปลี่ยนไปหมดเลยอ่ะมันกลายเป็นเป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะ เป็นการ การซ่อนศพ อะไรวะเนี่ยการทำความสะอาดอาวุธ การล้างตัวอย่าง อย่างเร่งด่วน เอ๊ก็ <laughs> ไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไรบ้างนะแต่ เชิด อ๋ออีร้าน hair salon เหรอแต่คือความจริงฉันอยากทำผมจริงๆอ่ะเข้าใจไหม <laughs> เอา มังงะโซเหรอ เท่าที่รู้นะเขาเอ่อเดี๋ยวนะอ๋อ sanity โอเคก็จะ พวกมังงะมันก็จะมีประโยชน์เกี่ยวกับการจับคู่กันอะเนาะแล้วก็เขาเรียกว่า sanity ความคลั่งอะไรเงี้ยมันจะทำให้เราลดช้าลงแต่ว่า ไม่ได้ต้องการ โอเคไปโรงเรียนด้วยอะไรได้บ้างเนี่ย แน่นอนเพราะเราคืออะไร เราคือสไปซ์ฮอร์โมนฮะ ถ้าไม่มีถุงอ่ะก็อดเว้ยอ่ะเอาไปด้วยฮะเฮ้ย อ่ะรีบเลยรีบเลย รุ่นพี่เป็นอะไรหรือเปล่าคะรุ่นพี่ดูไม่มั่นใจเลยอะค่ะเออคือฉันกังวลเกี่ยวกับการสอบที่กำลังจะมาถึงนะดิฉันเตรียมสรุปมาไว้เยอะเลยนะ แต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นอะไรฉันทำหายหมดเลยน่ะเฮ้ยหนูช่วยพี่ได้นะคะเดี๋ยวหนูจะแบ่งสรุปของหนูให้เองค่ะเอ้ยจะทำอย่างนั้นได้ได้จริงเหรอถ้าถ้าเธอทำได้ขนาดนั้นแล้วก็ฉันจะขอบคุณเธอมากเลยโอ้โหเรื่องจิ๊บจอยค่ะพี่เรื่องแค่นี้เองหนูจัดการให้เองค่ะพี่ แล้วก็มาบอกหนูด้วยนะคะว่าการสอบเป็นยังไงตอนเที่ยงเนี้ย โอเค ก็คือ ยายคากุย่านะยายผู้หญิงคนเนี้ย มันจะแชร์สรุปให้รุ่นพี่ของเราฮะเออเพื่อช่วยรุ่นพี่ ง่ายๆเลยคือเราต้องหาทางขัดขวางนั่นแหละฮะก็ควรเดินตาม ยายคากุย่าไปเรื่อยๆนั่นแหละฮะอ่ะ อันนี้นะคือยายคากุย่าก็เอาสรุปไปวางไว้บนโต๊ะนั่นแล้วฮะ อ่าจังหวะนี้แหละ ก็ ทำลายสรุปทิ้งเลยเฮ้ยเราทำลายสรุปทิ้งไปแล้วฮะ ต่อไปก็รอดูผลลัพธ์ตอนเที่ยงนี้ฮะเฮ้ย เหมือนเดิมฮะสาวเคมี นี่แล้วเราก็เวลสี่แล้วนะเคมีของเราตอนเนี้ยสามารถ ผสมยาพิษร้ายแรงได้แล้วฮะอ่า เจอแน่ เดี๋ยวไอ้พวกเนี้ยจะต้องสักคนอาจจะต้องเจออาหารเป็นพิษร้ายแรง อ่ะไปรอดูบนดาดฟ้าเนาะเพราะเขาจะคุยกันตรงนั้นนะ อืมมันมาแล้วฮะ เริ่มเลย เป็นไงบ้างคะรุ่นพี่ สรุปของหนูอ่ะช่วยได้เยอะเลยอะดิเออเออให้ให้พูดตามตรงเลยป่ะ คือคือว่ามันสรุปนั่นอะอย่างกับขี้หมาแม่งไม่ช่วยอะไรเลยเว้ยเฮ้ยทำไมทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะคะหนูทำอะไรผิดไปหรอคะรุ่นพี่ก็ทุกอย่างอะมันผิดไปหมดเลยดินึกว่าเป็นการแกล้งกันสักอีกโหสรุปโง่ๆแบบนั้นอะมันจะใช้ได้ได้ไงวะเฮ้ยรุ่นพี่หนูไม่ได้แกล้งจริงนะคะหนูจะแกล้งพี่ทำไมคะหนูอะได้ เอ ทุกวิชาเลยนะรุ่นพี่ หนูอะฉลาดกว่ารุ่นพี่อีกค่ะโอ้โหอุตส่าห์ทำให้บางทีหนูหนูอาจจะทำเร็วไปหน่อยอะค่ะพี่ เออข้างหน้าหนูจะทำให้ดีกว่านี้นะคะเออจริงๆมันไม่ได้ มันไม่ได้รุนแรงขนาดนั้นนะเออให้หญิงใส่ความไปหมดอะฮะเออ โอ้ยเอาละ วายอดได้รุ่นพี่แล้วฮะ เฮ้ยอ่ะไปรอดูผลลัพธ์ตอนเย็นฮะคือตอนเย็นเนี้ยมันจะสารภาพรักกับรุ่นพี่นะที่ใต้ต้นซากุระใหญ่อ่ะ อ่าใต้ต้นไม้ไหนนะ เออหลังโรงเรียนอ่ะหลังยิมอ่ะ อันนี้ไม่ใช่อันนี้มันหน้าโรงเรียนนะโอเคก็ว้าไปรอตอนเย็นเลยดีกว่า อ่ะเข้าเรียน อัพเหมือนเดิมเหมือนเดิม โอ้ยนิดเดียวเอง <coughs> มันจะสารภาพรักกันกี่โมงอ่ะมันมีเวลาบอกไหมอ่ะ เนี่ยมันจะสารภาพรักกันกันตรงต้นไม้นั้นนะฮะ หรือว่าจริงๆแล้วมันถ้าเราเข้าไปใกล้ๆมันจะคัดซีนเลยหรือเปล่าหรือว่ายังไงฮะ อุ้ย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  ห้าโมง เหรอ นี่มันมารอรุ่นพี่แล้วฮะ แต่รุ่นพี่อะอยู่ไหน โอ้รุ่นพี่เขาวิ่งมาแบบว่า เฮ้ยไหนขอดู cutscene หน่อยนะจ๊ะ เป็นยังไงกัน เขาบอกว่าอ่ะมาแล้ว cutscene เขาสารภาพรักกัน เน่รุ่นพี่ แล้วก็ยายคากุย่านะศัตรูตัวแรกของเรา เออ ยังไงซิ ตอนนี้ มันขึ้นซับนะว่าเออศัตรูของคุณกำลังสารภาพรักกับรุ่นพี่ มันขึ้นแค่นี้นะเออไม่มีบทพูดอ่ะ หนูหนูชอบรุ่นพี่มากเลยค่ะรุ่นพี่ชอบหนูไหมคะถุงยางที่หนูให้รุ่นพี่อะค่ะมันพอดีไหมคะเอาละ อันนี้คือนรกนะอันนี้ <laughs> อันนี้คือนรกมากนะหนูชอบรุ่นพี่มากเลยค่ะทุกๆอย่างที่หนูทำอ่ะหนูทำจากใจเลยนะคะรุ่นพี่ รักหนูเถอะครับรุ่นพี่หนูโคตรเหนื่อยเลยพี่เล่นตัวทำไมก็ไม่ใช่จะหล่อขนาดนั้นนะรู้ตัวไหมเนี่ย เออทำตัวเม็ดเยอะ เดี๋ยวแม่งก็ใส่หน้าให้เลย โอ้ย อ๋อมันให้ continue เหรอโอเค เออให้หญิงก็พากไปเรื่อยไปเปื่อยมากเลยอ่ะอ๋อมันให้ continue อ่ะเราลอง continue นะ ปึ้ง สุอ่าซับมันบอกว่าเซนไปปฏิเสธ เอ่อ ปฏิเสธอะนะ อย่าอย่าไปค่ะรุ่นพี่หนูหนูอยากได้ วาย กระซิกกระซิกฮือฮือฮือส่วนหน้าอ่ะเราก็อุ้ย โหมันเบาเกินไปอ่ะ แค่นี้เอง ไม่ได้อ่ะ ใหญ่เนี่ยมันต้องโดนมากกว่านี้ อ่าสำเร็จไปแล้วฮะก็คือสัปดาห์แรกเราทำให้รุ่นพี่ปฏิเสธยายคากุย่าได้แต่ว่ามัน ไม่ตรงคอนเซปต์ รายการของห้ะหงิงฮะ ซึ่งก็คือสิบสัปดาห์สิบศพฮะดังนั้นยายคากุย่าคิดว่าจะรอดเหรอเฮ้ย มารอดูกันฮะ